เป็นไงแม่เรามาถึงกันแล้ว
สวยมากพ่อแล้วแบบหูลองน้ำคือเปียกมาก เหนื่อยปะ
มาลูก
ระวังลื่นหน่อยป้ากลับแล้ว
กลับบ้านกันเร็ว พอแล้วสวยแล้วป่ะ ลงล่างกัน ไปไกด์นำกลับเลย
ไป
คนจะกินแม
ขอ่มือขอมือ
น้องหมาจรไปไปกิน
ไป ไปกินตรงนู้น เหนื่อยปะ ไม่ไหวดิป้า
เต็นท์เรากะเต็นท์ใหม่กลางครั้งแรก เสร็จแล้ว สวัสดีครับพบกับพวกเรารายการป๊าม๊าพาลุยนะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยอินทนนท์
และเราก็อยู่กับเต็นท์ใหม่ของเรา Naturehike Windblade หก Gen สองนะสวยมาก
แล้วก็ใหญ่มาก
ใช่เดี๋ยวถ่ายรอบๆข้างในให้ดูเรียบร้อย วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะแม่
น้ำตกวชิรธาร
อืมในเขตอุทยานแห่งชาตินะงั้นไปลุยกัน แม่เรามาถึงน้ำตกแล้ว
พอจอดรถปุ๊บก็ได้ยินเสียงแบบน้ำตกชัดเจนมาก
ใช่ ใช่ ไปดูกันไปไปไป อืม นี่นะเห็นแล้ว
โห
หาย แม่
สวยมากพ่อสวยจริงแล้วทุกคนไม่ต้องเหนื่อยเลยนะจอดรถปุ๊บอยู่ข้างหน้า
โอ้ละอองน้ำมาถึงนี่เลย
เออแบบ มาต้องมาถ้ามาอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ต้องมา
ไปไปไปเร็วเร็ว
ไม่มาถือว่าผิด โหทุกคน สวยมาก แล้วก็เปียกมากเลยเนี่ย
เป็นไงแม่เรามาถึงกันแล้ว
โอ้ สวยมากพ่อแล้วแบบอูลองน้ำคือเปียกมาก
ดูดู
แต่สวยมากโอ้ดูดูดู
โหแม่แล้วตรงนู้นมีลุง
ใส่ลุงเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
ลุงกินน้ำไปดูกันไป
ไปทุกคนต้องไปดู
เป็นไงแม่เห็นลุงไหม
เออเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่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 
ลุงกินน้ำอยู่ข้างหลังนี่
อ๋อสวยเนาะ
นี่แล้วดูน้ำตกอยู่นี่
อ๋อสวยอ่ะเลิศเลิศเลิศ
โอ้โห
อ๋อลงสวยอ่ะ
สวยมากๆ
เออ
เป็นไงมาม้าสวยมากไหม
สวยมากแล้วมีลุงสองเส้นขึ้นด้วยป๋าไม่ใช่เส้นเดียวนะ
ใช่ เรามาถูกเวลานะแดดลงพอดีเป็นลุง้ขึ้นสวยจริงๆ
โอ อืม
ก็ไม่ยังอยากยังยังไม่อยากย้ายไปไหนนะแต่ก็ต้องไปเราต้องไปอีกที่หนึ่งน้ำตกอีกที่หนึ่งไปไปลุยกัน
อืม อืม
แม่ตอนนี้เรามาถึงแล้วมาถึงที่
น้ำตกสิริภูมิ
โอ้เมื่อกี้เราขับรถเข้ามาเห็นสวยมากนะสูงมากแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปใกล้ได้แค่ไหน
ใช่ อืม
แต่มีทางไป ลุย
อันนี้เรามีไกด์นำทางนะเป็นไกด์ท้องถิ่น
อ๋อเราจ้างมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไกด์ท้องถิ่น ต้องแวะทางไหนคะ
อ๋อน้องนำจริงๆเหรอ
เออไปทางไหนคะ
โอ้ โอ้น้ำตก
โหน่านั่งเล่นมากเลยตรงเนี้ย
แม่ทางแยกเยอะมาก
เออไกด์มาแล้ว
ถูกไหมลูกไกด์ไกด์ทำไมตามตูดนะต้องนำดิ
ไกด์เมื่อกี้ไกด์นึกว่าจะไปดูสวนพาแวะไปสวนก่อน
หนูต้องนำที่ลูก
สวยมากน้ำใสมาก เนี่ยดูสิ
ไกด์นำทางแม่เหรอระวังนะ
ใช่
อ้าวหนูจะนำไปจริงๆเหรอลูก
ก็น้องเป็นไกด์
เอาพี่ไปฉิวแล้วอะ
ไปไงต่อรอด้วยเห็นไหมไกด์รอ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูก แล้วน้องนำไปจริงๆด้วยแม่
ดมก่อนว่าไปไหนต่อ ได้แค่นี้มั้ง แล้วก็เงยดูข้างบนเหรอ
ไกด์เราอ่ะ พามาได้สุดแค่ตรงนี้นะ
ใช่ทุกคนเราจะเห็นได้จากมุมนี้
อืม
เท่านั้น
ดู เห็นแล้วน้ำตกอะยอดมันอยู่สู
อยู่ข้างบน
งขึ้นไปตรงนู้นเลย ซึ่งแบบมันสูงมากอ่ะ
เออเราไปไม่ถึง
ใช่ไม่รู้จุดจุดชมได้ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็สวยนะ มาได้แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวกลับที่พักดีกว่า ไปหาอะไรกินกันไป อ๋อ
ไกด์รอก่อน
โอ้คุณไกด์รอก่อนลูก
ไกด์รอก่อน ไกด์ พากลับทางนี้ด้วยนะ
อืมอืมเอา
ไม่ไม่ให้กลับทางเดิมด้วยนะ
ต้องเชื่อต้องเชื่อเขา
เออก็เราจะกลับทางเดิมให้กลับทางนี้นะ ให้ปีนเขานะ
ไกด์พาไป
จะกลับแล้วไกด์บอกว่าขึ้นข้างบนหน่อย ไกด์คะไกด์ข้างข้างบนมีอะไรคะ
มีจุดชมน้ำตกแน่เลยอ่ะ
ไกด์คะ ไกด์คะถ้าแบบคนทางบ้านอยากมาต้องติดต่อยังไงอะคะ
แกขอพักก่อน
ไกด์ขอ
ไก่
ไกด์
ไก่ไปนู่นแล้ว
ขอพักไกด์ขอพักแป๊บนึงค่ะไกด์ มันเดินไม่ไหวค่ะ
โอ้ทำหน้าไม่พอใจด้วย ไม่รอด้วย
มันมีจุดพักข้างบนแต่ไกด์คะไม่ไหว
ตอนนี้ไกด์พิเศษเรา นำทางเราสองคนขึ้นไปเรื่อยๆนะ
จะกลับจะกลับอยู่แล้วจะกลับทางเดิมอยู่ๆพาวิ่งมาทางใหม่อ่ะ
เออ เราขึ้นสูงไปเรื่อยๆเนี่ย
พามาทางใหม่ด้วยอ่ะ
ไม่ ไม่รู้จะได้เจอน้ำตกหรือเปล่าออกไกด์ให้นั่งพักนี่ใช่ไหมลูก อ๋อ
นั่งพักตรงนี้ก่อนถ้าเหนื่อย
โอเคโอเค โอเค ไกด์
นั่งพักก่อน
โอเคนั่งพักขอพักก่อนขอลุงกับป้าพักก่อนลูก โอ้เดี๋ยวเอาหนมให้นะไกด์
ไกด์คะ ไกด์ก็นมยานแล้วนะคะ น่าจะมีลูกแล้วไกด์ไม่เหนื่อยหรอคะ
แต่มีเสียงน้ำตกจริงๆนะแม่
ไกด์คะ เราไปอีกไกลไหมคะถ้าคนทางบ้านแบบอยากติดต่อไกด์ให้พานำเที่ยว ต้องยังไกด์คะมาฟังก่อนค่ะ
<laughs> ไกด์จะไปอย่างเดียว
มี มีเบอร์ด้านล่างให้ติดต่อไหมคะ
ไม่มีเลย เดี๋ยวลงไปต้องให้ขนมไกด์แล้วอ่ะ มีขนมติดรถไปไปนั่งแนะนำลูกแม่
ไปต่อค่ะ
คือจะบอกว่าเราไม่ได้รู้จักน้องหมา คนนี้เลยนะเพราะเราเพิ่งมาที่เชียงใหม่ครั้งแรก แล้วเจอดีๆจอดรถเขาก็เดินมา แล้วเขาก็นำเลย
เออ
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นตอนนี้เขานำขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วก็พาทางมาทางเนี้ย ที่เหลือคือปีนแล้วพ่อ
เอาไงอะ ไป เขายังนำไปอยู่เลยแม่ ลกลกลูก มามาลงมา
ทางนี้ พ่อทางนี้ จำทางผิดนิดนึง ทางนี้
โอ้โห
ทางนี้จำทางผิดนิดนึง
โทรไกด์
จำทางผิด
งง
แต่ทำไมเขาชินพื้นที่มากเลยอ่ะ
งงมาก
อืม
ไปนู่นแล้วนะ
มันมีทางให้เดินนะมันไม่ใช่ไม่มีนะ
ใช่แล้วเขาก็นำเรามา เฮ้ยแม่เห็นจริงๆ
ถามจริง
จริง อุ้ยเขาไปถึงข้างบนสุดยอดแล้วแม่ เนี่ยเขานำไปแล้วอ่ะไกด์นำขึ้นไปตรงนู้นแล้วอ่ะ แล้วเสียงน้ำตกแรงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วคือแค่มันไม่มีปูนนะทุกคนแต่มันจะเป็นทางแบบเนี้ย แต่ทุกคนจะบอกว่า คือเราไต่ขึ้นเขา เพราะว่าเพราะว่าเรามองลงไปอ่ะ
ใช่
มันแบบเราอยู่บนเขา
ใช่เรามาเองเราก็มาไม่ถูกนะ ไป เดี๋ยวไกด์รอนาน ไกด์เราพามาถูกทาง
เฮ้ยพ่อ พ่อ
เดี๋ยว มันยิ่งกว่าเรื่อง มหัศจรรย์
เฮ้ยพ่อ
ค่อยๆขึ้นแม่
มันตกอยู่ตรงหน้า
เราได้ยินเสียงแล้วทุกคน เฮ้ยเขาพาเรามาถูกได้ไงวะ แม่ไกด์ลงมารับ บอกทำไมช้าจัง
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง พ่อจริงๆด้วย โอ้ พ่อ เฮ้ย
เขาพาเรามาถูกด้วย
เฮ้ยพ่อ สุดยอด สุดยอดอะ
เดี๋ยวหนู เดี๋ยว โอ้ถ่ายไกด์ไม่ทัน
สุดยอด สุดยอดลูก สุดยอดมาก
โอ้ หนูเก่งมากเลยอะลูก
โอ้ สุดยอด โห
แม่
โอ้
อยู่ดีๆเราก็เดินมาถึงน้ำตก
Amazing มากอะทุกคนเดี๋ยวจะเอารูปพ่อถ่ายรูปไกลๆให้ดูได้ไหม ว่าจริงๆข้างหน้าเป็นไงแล้วเราอยู่ตรงจุดเนี้ย คือมันอยู่บนเกือบจะยอดเขาแล้วอะ
แล้วคนที่นำเราขึ้นมาไม่ใช่คนแต่เป็นหมา
อ๋อ หมาตัวนึงอะ
<laughs> ซึ่งพอเราจอดรถเขาก็เดินมาเล่นด้วย
อืม
เราก็เล่นกับเขาเขาก็เดินนำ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  แล้วตอนนี้เขายังนำขึ้นไปอีกนะ แต่เราบอกว่าไม่ไหวแล้ว เขายังไม่ลงมาเลยเนี่ย
เออแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะจะตามน้องกลับลงไปพร้อมกัน
ดูเนี่ยตรงนี้สวยมากคือแบบเฮ้ยเขารู้ทางได้ไงอ่ะ
เป็นน้ำตกที่อยู่บนเหมือนปลายปลายภูเขาเลยอ่ะทุกคนถ้าเราขับรถเข้ามาเราจะเห็นว่าอุ้ยมันอยู่สูงมากเลย
ใช่ ใช่ภาพตอนต้นเทปเมื่อกี้มันจะมีแบบ
เออ นั่นแหละอันนั้นเลยคือเราเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับตรงนั้นเลยแค่เนี้ย
ไหลลงมาจากสูงๆไง เออ งงเลยอ่ะเออแต่เขายังไม่ลงมาเลยเดี๋ยวเรียกก่อนขออนุญาตไปเรียกไกด์ก่อน
งง
มาลูก
ระวังเลื่อนหน่อยป้ากลับแล้ว
กลับบ้านกันเร็ว พอแล้วสวยแล้วป่ะ ลงล่างกัน ไปไกด์นำกลับเลย
ป้า
เป็นไงแม่นี่นี่เมื่อกี้เราอยู่นู่นบนนู้นน่ะ เจ้าน้องหมาพาเราสองคนขึ้นไปถึงบนนู้น
เก่งมากแล้วตอนนี้พอลงมาอยู่ ข้างล่างเราได้สตรอเบอรี่หนึ่งกล่องใหญ่
กล่องใหญ่สองร้อยบาทเอง
เป็นแบบปลอดสารพิษนะคะเขาปลูก่โดยวิธีธรรมชาติใช้สายน้ำหยด
ใช ใช่ก็เราก็เลยอุดหนุนเนาะ
อ๋อ
คนพื้นที่น่ารักมากๆไปงั้นเราไปหาข้าวกินกับที่พักกันดีกว่าไป อืมเป็นไง
อืม คือจากใจคนที่ไม่กินสตรอเบอรี่นะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลากินที่ไหนอ่ะ มันเปรี้ยวเคยกินครั้งหนึ่งที่เกาหลีนะพ่อเนาะอันนั้นหวานจริงลูกใหญ่จริงแต่อันเนี้ยอืมปลื้ม
หวานอร่อย
อืม
อืมกินด้วยแม
อืม
่ แม่ส่งมือเลยแม่เงี้ยโอ้เดี๋ยวหมดจองกินด้วยกินด้วย เป็นไงหมามาน้ำตกสองที่
สวยมากแล้วก็สนุกมากมันจะได้แบบคนละ feel เลยนะพ่อ
ใช่ที่แรกคือสวย
อืม
มีลุงที่ที่สองมีหมานำ
อืมแต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งถ้าชอบแบบไหนเลือกได้เลย
ใช่คือแบบไม่คิดว่าน้องหมาจะพาเราขึ้นไปสูงขนาดนั้นไม่คิดว่าจะมีทางแล้วเขาก็พาเราขึ้นไปขึ้นไปจนเจอ
แล้วไปได้จริงนะเออไม่ใช่แบบไก่กาเฮ้ยไม่ใช่ว่ะคือไปแล้วก็เจอจริงๆอ่ะ
ใช่ เออ งงเลยอะถ้าอยากให้พวกเราสองคนไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe นะครับส่วนเทปหน้าป๋ามาจะพาไปที่ไหนคอยติดตามนะครับส่วนเทปนี้บ๊ายบาย เราพักที่นี่อีกสองวัน
คือห้องน้ำของเรานะ ไม่ไกลจากที่เรากางเต็นท์เลย ห้องน้ำใหม่มาก สะอาดมาก มาม่า confirm แยกชายหญิงคนละด้าน มีสบู่เหลวให้ด้วย อืม
แต่ไม่มีผู้หญิง
จ้ะ คนขี้หนาวอาบก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องอาบน้ำก่อน